Welcome to โรงพยาบาลประชาธิปัตย์นะครับ อืม ขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งกว่านะครับ พี่ชายได้ทำการหลับไปแล้วนะครับหนึ่ง เฝ้าคุณแม่นะครับ คืนที่สี่นะครับ ข้างในจะเป็นวอร์ดคนไข้นะครับ เราไม่สามารถเข้าไปนอนข้างในได้นะครับ เพราะว่าที่เต็ม <laughs> เราต้องละเหตุมานอนกันข้างนอกนะครับ ข้างนอกยุงก็จะเยอะๆหน่อย อาศัยทากอยอเอานะครับ แล้วก็พัดลมหนึ่งตัว อยู่ตรงนี้ก็จะสบายกว่าอยู่ตรงที่สถานีรถไฟรังสิตหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงนั้น <laughs> เดี๋ยวนี้มันนอนไม่ได้แล้วนะครับ ยุงก็น่าจะเยอะ <laughs> อยู่กันแบบง่ายๆนะครับ สบายๆ เพื่อแม่นะครับ สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็พี่ถึกด้วยนะครับ